ในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะมีการเลือกตั้งนายกอบจแล้วก็สอบจ สี่สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะคะตอนนี้หลายพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะที่จังหวัดยะลาที่ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้เกิดเหตุวิสามัญฆาตกรรมผู้ที่คิดต่างไปสี่คนค่ะขณะที่ในวันเลือกตั้งวันพรุ่งนี้กกต.ได้มีการประสานหน่วยงานด้านความมั่นคงนะคะมีการใช้เฮลิคอปเตอร์นั้นเข้ามาช่วยขนย้ายหีบบัตรแทนรถยนต์เพื่อความปลอดภัยนะคะติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากอำเภอเมืองปัตตานีค่ะคุณติชิลาคะ
นอกจากจะมีการใช้เฮลิคอปเตอร์ในการขนย้ายหีบบัตรแล้วนะคะแผนในการรักษาความปลอดภัยสำหรับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นก็คือการเพิ่มเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยนะคะขณะเดียวกันค่ะก็ได้มีการแบ่งย่อยนะคะหน่วยเลือกตั้งให้เล็กลงค่ะเพื่อให้การนับคะแนนนั้นสะดวกมากขึ้นและมีความรวดเร็วค่ะ บรรยากาศเมื่อช่วงเช้านะคะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้งสี่นายในแต่ละหน่วยเลือกตั้งของสามสิบห้าหน่วยในเขตพื้นที่เมืองปัตตานีทยอยเดินทางมารับหีบบัตรพร้อมกับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยที่อาคารหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ โดยเจ้าหน้าที่นั้นได้แบ่งช่วงเวลาให้แต่ละหน่วยเลือกตั้งทยอยเดินทางมารับค่ะเพื่อป้องกันความสับสนและอำนวยความสะดวกทำให้การรับหีบบัตรนั้นเร็วขึ้นนะคะและลดการผิดพลาดค่ะซึ่งเฉพาะในเขตเมืองปัตตานีนั้นมีหน่วยเลือกตั้งรวมหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดหน่วยนะคะซึ่งในจังหวัดปัตตานีนั้นมีผู้สมัครนายกอบจรวมสามคนค่ะ ส่วนที่ว่าการอำเภอเมืองปัตตานีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งได้ทยอยเดินทางมารับหีบบัตรนะคะโดยมีกองกำลังฝ่ายปกครองและตำรวจมาดูแลความปลอดภัยระหว่างการเดินทางมารับหีบอย่างใกล้ชิดนะคะเช่นเดียวกับอำเภอในพื้นที่เสี่ยงอย่างอำเภอบันนังสตาที่เคยเกิดเหตุระเบิดใกล้หน่วยเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าอำเภอกงปีนังที่เคยเกิดเหตุระเบิดรถขนหีบบัตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบกับเมื่อสี่วันก่อนเจ้าหน้าที่ได้วิสามัญฆาตกรรมผู้คิดต่างเสียชีวิตสี่คนในพื้นที่ทำให้สามเขตเลือกตั้งในอำเภอกรงปีนังจำเป็นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ในการขนย้ายหีบบัตรแทนค่ะ
เป็นแล้วก็การขนหีบบัตร ของเฮลิคอปเตอร์ ก็ในหน่วยที่เคยมีปัญหามาเราก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ในการขนขนย้าย
มีหลายพื้นที่ไหมคะที่จำเป็นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์
ก็ส่วนมากก็ มีอยู่ประมาณตอนแรกเรา ตอนแรกเราจะใช้จำนวนหกหน่วย
ค่ะ
ครับอยู่ในเขตพื้นที่นะแต่ว่าตอนหลังเหลืออยู่เพียงแค่อำเภอเดียวก็คือสามหน่วยเลือกตั้งเนื่องจากว่าอีกสถานที่หนึ่งเขา ความเปราะบางของอาคารสถานที่ไม่สามารถที่จะให้ฮอลงได้
อืม
การเลือกตั้งอบจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งนี้แต่ละหน่วยเลือกตั้งยังมีการเพิ่มกำลังดูแลความปลอดภัยประจำหน่วยด้วยนะคะและได้มีการแบ่งหน่วยเลือกตั้งให้มีขนาดเล็กลงค่ะในกรณีที่มีผู้มีสิทธิ์เกินกว่า หนึ่งพัน คนนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ออกมาใช้สิทธิ์และจะทำให้การนับคะแนนนั้นเร็วขึ้นด้วยค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามทั้งสามจังหวัดเชื่อว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่าร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนื่องจากในพื้นที่นั้นมีความตื่นตัวทางการเมืองสูงโดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายที่ผู้สมัครได้เปิดเวทีปราศัยใหญ่ในหลายเวทีค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือภาพในส่วนของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งทั้งสามสิบสี่หน่วยนะคะในเขตเมืองปัตตานีนะคะทยอยนับบัตรลงคะแนนนะคะโดยเมื่อช่วงเช้าค่ะได้มีการทยอยมารับแล้วสามสิบห้าหน่วยนะคะส่วนในช่วงบ่ายนั้นจะมีการมารับเพิ่มอีกกว่าหกสิบหน่วยค่ะและแน่นอนค่ะว่าบรรยากาศในการมานับคะแนนนั้นในคนมารับหีบบัตรนั้นการรักษาความปลอดภัยนั้นเป็นไปอย่างเข้มข้นรวมถึงค่ำคืนนี้นะคะซึ่งเป็นคืนหมาหอนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีการดูแลอย่างเข้มข้นเช่นเดียวกันค่ะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ขอบคุณคุณติชิลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ